กิจกรรม Food and Art ฟรีมาร์เก็ต ประเพณีจุดไฟตูมกาออกพรรษายโสธรหนึ่งเดียวในประเทศไทย ฟ้าทลายโจรแคปซูลบ้านดอนดู่ ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ เทสโก้ โลตัส สาขาอุบลราชธานีจัดกิจกรรม Food and Art ฟรีมาร์เก็ต เอาใจสายชิลแอนด์คูล เทสโก้ โลตัส สาขาอุบลราชธานีจัดกิจกรรม Food and Art ฟรีมาร์เก็ต สำหรับนักธุรกิจรุ่นใหม่และผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ทั้งสายฟู้ดสายอาร์ต โดยเปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้าที่ห้างสรรพสินค้า เทสโก้ โลตัส สาขาอุบลราชธานี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในงานมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าทั้งประเภทอาหาร เครื่องแต่งกาย ผ้าฝ้าย ผ้าทอมือ เครื่องประดับ อาทิร้านคำหวาน ขนมหวานพื้นบ้านสัญชาติเกาหลี ที่กำลังโด่งดังเป็นกระแสจากซีรีส์ยอดฮิต Squid Game ซึ่งทางร้านได้ทำรูปแบบตามซีรีส์มาให้ชิมและช็อปไปเป็นของฝากอีกด้วย และอีกหนึ่งไฮไลท์คือร้านหนุ่มตอกสะบัด ที่จำหน่ายกระเป๋าหนังแท้ราคาถูก โดยนำกระเป๋าหนังจระเข้มาจำหน่าย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบหนังแท้ราคาไม่แพง โครงการ Food and Art ฟรีมาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้า เทสโก้ โลตัส ทั่วประเทศ ได้เปิดพื้นที่จำหน่ายสินค้าทั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า สาขา ได้เปิดพื้นที่ฟรีสำหรับขายสินค้า จัดเพื่อสนับสนุนนักธุรกิจรุ่นใหม่และผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตผู้ประกอบการ ทาง เทสโก้ โลตัส จึงได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อให้ผู้ผลิตผู้ประกอบการมีพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าทุกวัน ณ ลานโปรโมชั่นห้างสรรพสินค้า เทสโก้ โลตัส จังหวัดอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการจัดงานดังกล่าวจะดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นต่อประชาชนและสังคม ประเพณีจุดไฟตูมกาเกิดขึ้นที่บ้านทุ่งแต้ อำเภอเมืองยโสธร ชาวบ้านจะทำกันในช่วงเข้าพรรษาถึงวันออกพรรษา แต่ละครอบครัวค่ะจะจุดไฟตูมกาที่วัดนะคะ เพื่อบูชาพระสงฆ์ ซึ่งชาวบ้านทุ่งแต้ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน งานประเพณีจุดไฟตูมกาจังหวัดยโสธรจัดขึ้นในช่วงวันออกพรรษาของทุกปี เป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวชุมชนบ้านทุ่งแต้ ตำบลทุ่งแต้ อำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร ซึ่งในอดีตนั้นชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงใช้ผลตูมกาที่เป็นผลไม้ป่า มีรูปทรงกลมคล้ายผลส้มขนาดเท่ากำปั้น หรือโตกว่า มีก้านยาว และมีลักษณะพิเศษคือเปลือกบางโปร่งแสง เมื่อขูดเอาผิวสีเขียวออกและคว้านเอาเนื้อและเมล็ดข้างในออกให้หมด ใช้มีดแกะเป็นลวดลายต่างๆ ตามความต้องการแล้ว นำเทียนสอดขึ้นจากรูที่เจาะไว้ ส่วนล่างของผลตูมกาแล้วจุดไฟ แสงสว่างจากเปลวเทียนก็จะลอดออกมาเป็นลวดลายตามที่เจาะรูไว้ ซึ่งในคืนวันออกพรรษา ชาวบ้านจะจุดเทียนจากที่บ้าน หิ้วก้านผลตูมกาไปรวมกันไว้ที่วัด แม้จะมีลมพัดเทียนก็จะไม่ดับ เมื่อเทียนหมดก็เปลี่ยนเทียนเล่มใหม่ได้ เมื่อไปถึงวัดก็จะนำไฟตูมกาไปแขวนไว้ตามสถานที่ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ เช่น ซุ้มไม้ไผ่ หรือราวไม้สำหรับแขวนก้านตูมกา ก่อนที่ชาวบ้านจะพากันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์ไหว้พระบนศาลาการประเรียน ประเพณีจุดไฟตูมกาออกพรรษาของชาวบ้านทุ่งแต้มีมาแต่ช้านานกว่า สองร้อย ปี พร้อมกับการก่อตั้งหมู่บ้านแต่เมื่อช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาประเพณีดังกล่าวได้เลือนหายไป เนื่องจากมีความเจริญและไฟฟ้าเข้ามาในชุมชน ภายหลังพระครูปริยัติพลากร เจ้าอาวาสวัดบุรพา กลับมาอยู่วัดบ้านเกิด จึงพาญาติโยมมาฟื้นฟูมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ด้วยวาจาและก็ด้วยใจ เพราะมันคำลา
กลุ่มหน่อยสมุนไพรบ้านดอนดู่ ตำบลจิกเทิง อำเภอตาลสุม จังหวัดอุบลราชธานี พัฒนาสมุนไพรฟ้าทลายโจรที่มีในชุมชน แปรรูปเป็นฟ้าทลายโจรแคปซูล กลุ่มหน่อยสมุนไพรมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นโอท็อประดับสี่ดาวของจังหวัดอุบลราชธานี เกี่ยวกับการแปรรูปสมุนไพรและเครื่องสำอาง เน้นธรรมชาติ จุดเริ่มต้นที่ทำคือ ศึกษาจากตำรา และการเรียนด้านการแปรรูปมาด้วยที่สำคัญคือสานต่อจากบรรพบุรุษที่เคยทำมาก่อนให้เป็นระบบมากขึ้น ผลิตภัณฑ์ตัวเด่นๆที่ทำตอนนี้คือครีมแต้มกระ จุดด่างดำไฝ เชื้อรา รวมทั้งคนที่เป็นสิว และคนที่แพ้สารเคมีสามารถใช้ได้ นางสาวพันนภัส ธนโรจน์ชัยกุล กลุ่มหน่อยสมุนไพรเปิดเผยว่า สมุนไพรที่ทำอยู่ตอนนี้คือฟ้าทลายโจร เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเราต้องพึ่งสมุนไพรที่มีอยู่ในปัจจุบัน เราต้องพึ่งสมุนไพรที่มีอยู่ในบ้านเรา นำมาแปรรูปเพื่อที่จะสะดวกในการรับประทาน ตอนนี้ที่ทำอยู่คือกระชายกับฟ้าทลายโจร เพราะเรามีสมุนไพรอยู่แล้ว โดยนำมาสู่กระบวนการแปรรูปเป็นแคปซูล เพื่อให้คนที่มีปัญหาด้านสุขภาพทานง่ายขึ้น ซึ่งทุกขั้นตอนถูกต้องและถูกหลักแพทย์แผนไทย นางสาวพรรณพัฒน์กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการที่ได้ไปอบรมโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยเพื่อสู้ภัยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ได้เห็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เราได้ความรู้มาต่อยอดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นั่นคือฟ้าทลายโจรเพราะเรามองเห็นว่าหลังจากที่ฟ้าทลายโจรเข้าสู่กระบวนการบดแล้วจะมีทั้งบดหยาบและบดละเอียดการบดละเอียดเราสามารถนำมาบรรจุเป็นแคปซูลได้แต่ตัวบดหยาบไม่สามารถที่จะอัดเป็นแคปซูลได้แต่ถ้านำไปต้มผสมกับน้ำแล้วดื่มคนจะดื่มได้น้อยมากเพราะมีรสชาติที่ขมคนจะไม่ชอบกินจึงนำความรู้จากการอบรมมาแปรรูปเป็นชาเพราะสามารถเก็บไว้ได้นานถึงสองปีถ้าเป็นน้ำก็อาจจะเก็บได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็อาจจะทำให้เสียได้ก็เลยมีแนวคิดว่าการที่เราจะเอากากฟ้าทลายโจรบดมาผสมกับหญ้าหวานซึ่งเป็นสารที่ให้รสหวานธรรมชาติคนที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานความดันก็จะสามารถทานได้หลังจากที่ไปอบรมมาก็รู้สึกมีกำลังใจและมีแรงผลักดันเกิดขึ้นมากแนวโน้มทางการตลาดก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตรราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทองทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาททองรูปพรรณรับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท สามสิบสอง สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลเทรดเดอร์ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมันดีเซล ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ สามสิบ บาท สี่สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า สามสิบเอ็ด บาท เก้าสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีเมฆบางส่วนกับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจ UBON VR Cable ที วี และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง สี่สิบห้า สี่ แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชม สวัสดีค่ะ